ขาตั้งกล้องตัวจิ๋ว วี ซี ที หกศูนย์แปด สารพัดประโยชน์และแข็งแรงสุดจะดีแค่ไหน เริ่มเลย รุ่นนี้เขามาพร้อมหัวแพนขนาดเล็ก แต่สามารถปรับได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ยืดได้ หกสิบสี่ เซนติเมตร และล็อกขาตั้งด้วยตัวกิบล็อก รุ่นนี้เขามีสกรูหนึ่งส่วนสี่ ที่ใช้งานได้ทั้งกับกล้องหรือ gopro และสามารถใช้งานร่วมกับตัวยึดมือถือที่มีสกรูหนึ่งส่วนสี่ ที่สำคัญเพจยังถอดได้อีกด้วย เพื่อให้สะดวกกับการใช้งาน ส่วนแกนขาตั้งก็ถอดออกมาใช้งานแบบกลับหัวก็ทำได้ ถ้าอยากได้ภาพมุมเสยหรือภาพมุมกดก็ทำได้ง่ายๆ และท้ายสุดมีตัวบอกระดับน้ำเพื่อเช็คความสมดุล พอใช้งานเสร็จก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลย
ยิงปับเขาให้เย้
ถึงขนาดจะเล็กแต่คุณภาพเกินขนาดมากๆที่ Aiman Studio